อีก สี่ นาทีนะครับ อีก สี่ นาที ขอรบกวนซับหน้าทั้ง สิบ คนนิดนึงนะครับ
หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ กาแฟลดน้ำหนักมิสแกรนด์ น้ำหอมมิสแกรนด์ กันแดดนางงาม มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ โซดีซีออยล์ เจ็ด เอ็ม พี อาร์ เอเบสเอสเตทบ้านที่ใช่สำหรับคุณ ทองเซรั่มเดย์ครีม ผิวใสใจถึง ที คิว เอ็ม อินชัวรันส์โบรกเกอร์ ธนพรคลินิก ที ดับเบิลยู เจมส์ แอนด์ ไดมอนด์ ที
สี่ สาม สอง หนึ่ง
กลับเข้าสู่การประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ในรอบขวัญใจขอนแก่น ถ่ายทอดสดจากขอนแก่นฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นครับ
ค่ะ จะบอกว่าตื่นเต้นกันขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand ขวัญใจขอนแก่น และตอนนี้ผลผู้เข้าประกวดที่เข้า top ไฟว์ อยู่ในมือเราสองคนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตื่นเต้นมากๆ ขออนุญาตขยับไปทางด้านนู้นกันดีกว่านะครับคุณแพมครับ ต้องแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งว่าในรอบนี้ระบบการคัดเลือกแบบภาคไม่มีผลอีกแล้วอีกต่อไป เพราะฉะนั้น
ก็คือจะเป็นใครก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป็นใครจากภาคไหนก็ได้นะครับ วัดกันที่คำตอบเมื่อสักครู่นี้จากทั้งหมด สิบเอ็ด คำตอบนี้จะมีแค่เพียง ห้า ท่านเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป ขอให้จังหวัดที่เราประกาศก้าวออกมาทางด้านหน้า นั่นหมายความว่าคุณผ่านเข้าสู่รอบ ห้า คนสุดท้ายขวัญใจขอนแก่นในค่ำคืนนี้ครับ
คิดว่าเป็นใครบ้างคะ แต่ละคนตื่นเต้น
Top ห้า ของเราท่านแรกนั้น ขอแสดงความยินดีกับ Miss Grand
มิสแกรนด์อ่างทอง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เข้ารอบ top ห้า เพียงคนแรกนะคะ แต่เราไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนนะคะ ท่านต่อไปค่ะ
ท่านต่อไปครับ ท่านที่สอง ยินดีด้วยนะครับกับ Miss Grand Miss Grand น่าน
ท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ชลบุรี
โอ้โห ขับเคี่ยวกัน คะแนนที่เชือดเฉือนกันมากๆเลยทีเดียวครับ ผ่านไปเกินครึ่งทางแล้วนะครับ เราได้ สามจากห้าคนสุดท้ายแล้ว และท่านที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป สาวๆที่อยู่ทางด้านหลัง อีกแปดท่านด้วยกัน แต่จะมีอีกสองท่านเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้าย และหนึ่งในนั้นได้แก่ Miss Grand Miss Grand ขอนแก่น
ยินดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ เหลือเพียงจังหวัดสุดท้ายแล้วนะคะ คิดว่าเป็นใครคะ มิสแกรนด์อะไรคะ ได้แก่มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครโอ้โห
ยินดีด้วยนะครับ และนี่คือห้าคนสุดท้าย มิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้
น
top five มิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นด้วยค่ะ
ให้กำลังใจหกสาวที่อยู่ทางด้านหลังนี้ด้วยนะครับ ทำให้เราได้เชียร์กันอย่างสนุกสนานกันมากที่สุดแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเธอกัน รวมถึงทั้งห้าท่านนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขออนุญาตแจ้งให้ได้ทราบนะครับว่าเราจะนำทุกท่านเข้าสู่ลำดับของการตอบคำถาม
เอาอีกแล้ว
ตอบคำถามอีกแล้วครับ ซึ่งเป็น Final Question นะครับ เน้นย้ำกันอีกครั้งว่าทั้งห้าสาวงามนี้จะต้องทำการตอบคำถามเดียวกัน ผมจะอ่านคำถามซ้ำสองรอบก่อนที่จะเชิญตามลำดับของการประกาศการเข้ารอบ คือลำดับของการตอบคำถาม มีเวลา หนึ่ง นาทีก่อนที่จะปิดสัญญาณไมค์นั่นหมายความว่าหมดเวลาแล้วนะครับ เอาละครับ คำถามในรอบ ห้า คนสุดท้าย มิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่น มีอยู่ว่า จังหวัดขอนแก่น ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีศักยภาพกับประชากรที่มีคุณภาพมากถึง สอง ล้านคน และยังเป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งสามารถผลักดันเศรษฐกิจและขับเคลื่อนจังหวัดและภูมิภาคได้ แต่การช่วยเหลืออาจยังไม่เพียงพอในส่วนของการจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือท้องถิ่น ในฐานะที่คุณได้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่น และได้มีโอกาสได้พบนายกรัฐมนตรี คุณจะมีวิธีการหรือแนวทางใดที่จะช่วยส่งเสริมและผลักดันจังหวัดขอนแก่น ฮึบครับ หายใจลึกๆ ตั้งใจฟังกันอีกรอบหนึ่ง
คำถามเรายาวจริงๆนะคะ
อีกหนึ่งรอบนี้นะครับ เอาละครับ นี่คือการจับใจความสำคัญของคำถามนะฮะ จังหวัดขอนแก่นถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีศักยภาพกับประชากรที่มีคุณภาพมากถึง สอง ล้านคน เป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามารถผลักดันเศรษฐกิจขับเคลื่อนจังหวัดขับเคลื่อนภูมิภาคได้ แต่การช่วยเหลืออาจยังไม่เพียงพอในส่วนของการจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือท้องถิ่น ในฐานะที่คุณกำลังจะเป็นมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่น และได้มีโอกาสเข้าพบนายกรัฐมนตรี คุณมีวิธีการหรือแนวทางใดที่จะช่วยส่งเสริมและผลักดันจังหวัดขอนแก่น ขอเชิญมิสแกรนด์อ่างทองครับ
เธอจะมีเวลาหนึ่งนาทีนะคะในการตอบคำถามนี้
ก่อนที่จะปิดสัญญาณไมค์นะครับ หนึ่งนาทีนี้บริหารจัดการเวลาให้คุ้มค่า ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ไม่แน่ใจนะคะว่าจะคุยกับท่านนายกรู้เรื่องหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าเข้าไปคุยได้นะคะ ก็จะพูดกับท่านนายกว่าเราคนไทยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นทุกคนควรที่จะได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ควรมีจังหวัดไหนหรือตำบลใดได้สิทธินั้นมากกว่า และหนูดีอยากจะนำเสนอโครงการนี้ค่ะ นั่นก็คือขอนแก่นโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นการร่วมมือระหว่างภาคเอกชน แล้วก็ภาครัฐที่เป็นระดับเล็กๆตามตำบลนะคะ โครงการนี้ดีมากๆ ก็อยากจะให้รัฐบาลนะคะ เข้ามามีส่วนช่วยเหลือค่ะ เพราะหนูดีมั่นใจว่าถ้าภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงประชาชนทุกคนร่วมมือกันเป็นอย่างดี ประเทศของเราจังหวัดขอนแก่นของเราจะเป็นที่หนึ่งแน่นอนค่ะ ประเทศของเราจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้สักทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คำตอบจากมิสแกรนด์อ่างทองนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวครับ และท่านที่สองครับ ขอเชิญผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์
มิสแกรนด์น่านค่ะ เอาละค่ะหนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ จังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ มีทรัพยากรที่มีคุณภาพมากมายอยู่แล้วนะคะ จากการศึกษาขอนแก่นโมเดลนะคะ เฟิร์นศึกษามาแล้วว่า จังหวัดขอนแก่นของเราเนี่ย จังหวัดขอนแก่นของเราเนี่ย พัฒนานะคะ มีการพัฒนาตั้งแต่ระดับ เล็กๆ อย่างคนในท้องถิ่นไปจนถึง กระทรวงต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการกระจายอำนาจต่างๆเนี่ยมันยังไม่มากพอทำให้เราเนี่ยไม่สามารถพัฒนาจังหวัดของเราไปได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากจะไปคุยกับนายกนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ขอให้ท่านกระจายอำนาจ อย่าเก็บอำนาจไว้ที่ตัวท่านเองคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจังหวัดเราจะสามารถพัฒนาและก้าวไกลและสร้างรายได้ให้กับจังหวัดได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อกันที่ท่านที่สามครับมิสแกรนด์ชลบุรีครับเชิญครับ
มีเวลาหนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ ถ้านึกถึงขอนแก่นเราก็จะนึกถึงผ้าไหมมัดหมี่ใช่ไหมคะ น้ำทิพย์อยากจะยกระดับและชูผ้าไหมมัดหมี่นี้ให้สู่ระบบสากลโลกค่ะ โดยน้ำทิพย์อยากจะเสนอผ่านทางซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ โดยการแต่งกายโดยผ้ามัดหมี่ค่ะ และน้ำทิพย์นะคะอยากจะบอกท่านนายกนะคะว่าให้หันลงมามองประชาชนบ้าง ลงมา เยี่ยมชม เยี่ยมเยี่ยมประชาชนบ้าง และก็หันมาพูดคุยกับประชาชนบ้างนะคะ ว่าเขาเดือดร้อนเพียงใดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผ่านไปแล้วเกินครึ่งทางแล้วนะครับสามท่านแล้วครับต่อไปท่านที่สี่
มิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะ เชิญค่ะ มีเวลาหนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะบิวตี้ภูมิใจมากๆเลยที่อยู่บนสายสะพายของมิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะ และอยากจะบอกกับกับนายกรัฐมนตรีเลยนะคะว่าจังหวัดขอนแก่นของเราเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานจริงๆ เรามีความพร้อมทางด้านของทรัพยากรมนุษย์ก็ดี ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมก็ดีค่ะ แต่ถ้าอยากจะให้ช่วยเหลือ อยากจะให้ช่วยเหลือในเรื่องของคมนาคมค่ะ เพราะอยากจะให้ทุกพื้นที่มีถนน เพราะว่ามีถนนปุ๊บ นั่นหมายความว่าเราจะมีการเจริญเติบโตขึ้นนั่นเองค่ะ และบิวตี้เชื่อว่าถ้าหากท่านนายกช่วยได้ ก็อยากจะให้ช่วยจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดแล้วแต่ไม่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ ท่านสุดท้ายครับมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเชิญครับ หนึ่งนาที เชิญครับ
ถ้าหากว่าฟ้ามีโอกาสที่จะได้พูดกับท่านนายกนะคะ ขอไม่พูดดีกว่าค่ะ เพราะว่า เจ็ดถึงแปด ปีก็เสียเวลามามากพอแล้วนะคะ เชื่อว่ายุคนี้เป็นยุคที่ประชาชนต้องพึ่งตัวเองถ้าหากว่าฟ้าได้เป็นขวัญใจขอนแก่นจะใช้ ทุกช่องทางทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์พัฒนาเศรษฐกิจเหมือนดังนโยบายของพ่อเมืองขอนแก่นหรือว่าท่านสมศักดิ์นะคะ อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือว่าการท่องเที่ยวฟ้าพร้อมที่จะผลักดันให้เข้าสู่ Smart City หรือว่า My City นั่นเอง เพราะฟ้าเชื่อว่า ขอนแก่นสามารถที่จะเป็นมหานครแห่งแดนอีสานได้ และนี่คือโครงการที่ฟ้าอยากจะพัฒนาทุกโซเชียลมีเดียของฟ้านั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห นี่คือ top ห้า ของเราครับ แกร่งมาก ๆ เลยทีเดียวครับน้องแพม
หนักใจค่ะ หนักใจมาก แต่คนมงวันนี้นะคะจะมีคนเดียวเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องครับ ทั้งหมด ห้า ท่านนี้นะครับ จะมีรองชนะเลิศอันดับ สอง ตำแหน่งนี้เท่ากันนะครับ มีอยู่
ค่ะ
สาม ท่านด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่งท่านนะครับ เป็นรองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง และอีก หนึ่ง ท่าน ซึ่งก็จะมีท่านเดียวอย่างที่น้องแพมบอก
ค่ะ
นะครับ เป็นมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นนั่นเองนะครับ ในช่วงเวลานี้เราจะให้ทุกท่านได้พบกับความสวยงาม และส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างใกล้ชิดกันอีกครั้ง และนี่คือ Final Walk ของ Top ไฟว์ Miss Grand ขวัญใจขอนแก่นครับ มิสแกรนด์อ่างทอง มิสแกรนด์น่าน
มิสแกรนด์ชลบุรี
มิสแกรนด์ขอนแก่น
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร โอ้โห สวยทุกคนเลยนะคะ บอกว่าตื่นเต้นแล้วค่ะ ว่าใครจะได้เป็นมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นในวันนี้
เดี๋ยวได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ เราต้อนรับทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด สาวงามด้านบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในรอบต่อไป ก่อนที่จะทำการประกาศและมอบรางวัล top ห้า นี้นะครับ เรายังมีรางวัลพิเศษอีกมากมาย ซึ่งทุกจังหวัดทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีโอกาสได้รับรางวัลเท่ากันครับ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ น้ำดื่มฮิมาลัยบริษัทฮิมาลัยน้ำดื่มจำกัด ผลิตจากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติแหล่งหินเพลิง นาฝายคันทรี